ถ้าพูดถึงสายญี่ปุ่นเกรดพรีเมียมนะครับที่ตี๋น้อยชอบแนะนำพี่ๆบ่อยๆนะครับพี่ๆจะเห็นได้ว่าตี๋น้อยมีให้พี่ได้เลือกหลากหลายแบรนด์มากๆนะครับสายจากญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นยูนิติกะนะครับ YGK Duel Shimano Pitbull นะครับโยซูรินะครับรวมทั้งซันไลน์นะครับ สิ่งที่ตี๋น้อยอยากนำเสนอนะครับอยากบอกให้กับพี่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่ๆนะครับ รู้จักหรือว่าสนใจในสายยี่ห้อนั้นๆอยู่แล้วนะครับของสายญี่ปุ่นหรือว่าให้ตี๋น้อยแนะนำนะครับอยากบอกพี่ๆนะครับว่าสิ่งที่เอามานำเสนอนะครับสายญี่ปุ่นพวกนี้นะครับเป็นสายพรีเมียมนะครับเกรดเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าไล่เลี่ยกันนะครับคุณภาพนะครับแล้วก็ที่สำคัญราคาก็จะไล่เลี่ยกันนะครับก็จะอยู่ในโซน 8 900 1,000 หรือว่าพันต้นๆนะครับเรียกได้ว่าอยู่ที่ พี่ๆชื่นชอบนะครับว่าชื่นชอบแบรนด์ไหนนะครับใช้สายแบรนด์ไหนแล้วถูกใจนะครับเราก็จะใช้สายนั้นต่อถูกต้องไหมครับอีกอันนึงนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าในกลุ่มนะครับหรือว่าผู้นำนะครับ agenda ที่พี่ๆรู้จักหรือว่าเขาใช้สายรุ่นนั้นอยู่นะครับแล้วก็ใช้ดีแล้วก็บอกต่อว่าสายตัวนี้ดีนะครับลองใช้ดูนะครับราคาก็ไม่แพงมากจับต้องได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับที่ตี๋น้อยต้องเอามาแนะนำนะครับเอามาบอกให้พี่กันนะครับก็เพราะว่าอยากให้พี่ๆได้เห็นสายญี่ปุ่นที่มีความหลากหลายแบรนด์นะครับเอามาให้พี่ได้รับชมฝากพี่ๆนะครับที่สนใจกับสายญี่ปุ่นคุณภาพดีๆนะครับที่สายเล็กนะครับสายลื่นนะครับไม่อมน้ำนะครับแล้วก็การเป็นขุยเนี่ยจะช้ากว่าเพื่อนนะครับก็อยากจะแนะนำนะครับสายจากญี่ปุ่นคุณภาพดีๆแบบนี้นะครับยูนิติกะนะครับ YGK นะครับซันไลน์นะครับโยซูรินะครับ Duel นะครับชิมาโน่พิทบู นะครับโอเนอร์เป็นต้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นสายแบรนด์นะครับของนักตกปลาที่รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับมีให้พี่ได้เลือกหลากหลายแบรนด์ตามใจพี่ๆที่ชอบได้เลยนะครับเอาไว้เล่นกับเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานช่อนกระสูบชะโดกระพงรวมทั้งงานทะเลก็ได้นะครับสายพวกนี้ต้องบอกว่าทนการ ขีดข่วนนะครับแล้วก็สายมีหน้าตัดที่เล็กนะครับกว่าสายรุ่นอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่สายญี่ปุ่นนะครับคุณสมบัตินะครับต้องบอกว่าคุ้มราคากับเงินที่เสียไปนะครับวันนี้เอามาแนะนำกันให้พี่ได้รับชมนะครับยูนิติกะนะครับ YGK นะครับซันไลน์ครับ Duel นะครับโยซูริชิมาโน่พิทบูนะครับก็มีให้พี่ได้เลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณนี้วันนี้เอามาแนะนำกันนะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ ฝากพี่ๆนะครับ พี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทางการติดต่อ แล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับ เข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้าน พี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้า ชมสเปค แล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับ แล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับ แคปรูปภาพ แล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นทาง Line Line แอด Facebook เพจของร้านนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอย ให้ข้อมูลนะครับ คอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับ แล้วก็จะเช็คสินค้า แจ้งยอด แพ็คสินค้า แล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ